สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะฮะจะพามาดูเจ้า Sportster หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เอส กันนะฮะ ตัวนี้เลยนะครับ รถสภาพสวยเลยนะ จดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่คันนี้แต่งมาเต็มเลยนะฮะ นี่นะครับ อ่าสภาพรถนะ สวยๆเลยนะครับ คันนี้กระจกแต่งปลายแฮนด์มีมาให้นะครับ เบาะแต่งนะครับ พนักพิงหลังแต่งนะฮะ นี่คันนี้นะครับมาพร้อมท่อแต่งของ Diablo นะฮะ นี่เป็นท่อฟลูมาเลยนะครับ อ่านะฮะถังสวยๆสีสวยๆนะครับ นี่สำหรับลูกค้าท่านใดนะกำลังหาอยู่นะครับ สามารถติดต่อเซลล์เอ็กเข้ามาได้เลย เดี๋ยวผมฝากช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ขอบคุณครับ